สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับเช้านิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้ผมเดินทางเตรียมตัวไปที่ปราณบุรีอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับปราณเพราะว่าวันนี้ผมมีนัดกับบรรดาเพื่อนๆ Forza 350 แล้วก็ ADV 350 ในการออกทริปกรุงเทพปราณบุรีนะครับซึ่งในขณะนี้เช้ามากครับตี 5:30มาเจอกันที่บริเวณแถวลาดพร้าว 48ไม่ใช่48 44 นะครับซึ่งณขณะนี้เนี่ยรถมากันแล้วครับก็จะเป็นบรรดา Forza 350 กับ ADV 350 นะครับประมาณเกือบ20 คันนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆเดินทางไปประมาณ 40 กว่าคนได้นะครับซึ่งวันนี้ครับผมนำเจ้า Panda นะครับนี่ Panda เอามาเตรียมตัวลองขี่ดูนะครับทางไกลดูว่าเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าอย่างที่เห็นกันไปว่าได้ทำการทดสอบแล้วว่ามันวิ่งแบบดีมากนะครับซึ่งวันนี้ก็จะได้รู้กันแล้วว่าเวลาที่ใช้งานปกติเนี่ยกับรถที่เรียกว่าทำกันเต็มๆเนี่ยสไตล์ของเครื่อง NA ไม่มีเทอร์โบเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่านะฮะก็เอาเป็นว่าทริปนี้มีความสวยงามแน่นอนเผื่อว่าเป็นลายแทงให้เพื่อนๆนั้นเดินทางกันมาเที่ยวที่ปราณบุรีนะครับแต่ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้มีประชุมนะครับต้องบอกก่อนว่าทริปนี้นะครับผมเดินทางไปกับเพื่อนๆที่รวมกลุ่มกันนะครับ Forza 350 แล้วก็ ADV 350 มาจากทาง ร้าน Motor Work นะครับซึ่งร้าน Motor Work เองก็เป็นผู้เชิญชวนผมมาเดินทางเส้นนี้กับเขาด้วยนะครับก็ขอบคุณ Motor Work ด้วยครับเอาล่ะไปกันเลยดีกว่าครับไป และตอนนี้ครับหลังจากที่เดินทางจากที่ลาดพร้าวนะครับเราเดินทางมาถึงที่ปั๊มปตท.ที่บริเวณแถวทางเข้านครปฐมแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ขี่มาหลงๆกันอยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าเส้นทางนั้นเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงนะครับตามกันไม่ทันนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเครื่อง350ไปสบายๆอยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ขี่มา ต้องบอกว่าไม่ได้เร็วมากนักแต่ว่าในเรื่องของอัตราเร่งถือว่าดีมากนะครับตัวของForza 350 ที่เราได้เห็นกันไปแล้วว่าทำเป็นแบบ NA นะครับกับลูก 90 ไม่มีปัญหาครับความร้อนปกติ การกินน้ำมันก็นิดนึงนะครับประมาณ 70 โลก็หมดไป 1 ขีดนะครับก็ถือว่าเป็นปกติครับของรถแต่งนะฮะ แต่เดี๋ยวของจริงกำลังจะเริ่มขึ้นครับเพราะว่าเราจะเดินทางกันยาวๆนะครับไปที่ปราณบุรีจะเป็นอย่างไรมาชมกันต่อได้เลยครับ หลังจากที่เติมน้ำมันเสร็จนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงเพชรบุรีแล้วนะครับ ก็มาที่เคยมากันก็คือ
ของเรานะ
บริเวณของพญานาคนะครับนี่เลยพญานาคนะ
ก็จะเป็นสะพานบุญให้กับท่านอีกทอดหนึ่งนะครับ
ซึ่งก็เคยมาแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรพาเพื่อนๆมาอีกนะครับเพราะว่าที่นี่ก็ถือว่าเป็น
การนำไปมอบให้กับโรงเรียนต่างๆนะครับ ทั้งในเขตจังหวัดเพชรบุรีและก็ในเขตอำเภอชะอำนะเพื่อมอบเป็นทุนอาหารกลางวันนะครับให้กับน้องๆหนูๆเด็กนักเรียนนะครับ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นวัดที่สวย รวมถึงเห็นเขาบอกว่า เรื่องของการขอ พรนะครับ ที่นี่เจ๋งแน่นอนนะครับ ยังไงเพื่อนๆที่ผ่านทางเพชรบุรีมาเพื่อจะมาเที่ยวปราณบุรีก็แวะ
อีกส่วนหนึ่งทางวัดก็อยากจะนำไปมอบให้กับ ผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้
มาแล้วกันนะครับผม
และก็กลุ่ม วันเกิดนะครับเป็น
โอเค ตอนนี้ก็ไหว้พญานาคเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อแล้วครับ ไปทานข้าวกันนะครับ ที่ร้านครัวป้าต้อยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าอร่อยกัน แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่เคยมานะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันต่อแล้วกันกับกิจกรรมที่ทาง Motorwork เขาเชิญเพื่อนๆมาขี่เล่นกันนะครับ ตอนนี้ครับมาอยู่ที่ร้านครัวป้าต้อยนะครับ อาหารพร้อมแล้วกับมื้อเที่ยงของพวกเรานะครับ นี่เลยนะฮะนี่ จัดไป หนักๆเลยแต่ละอย่างนะครับ เอาละเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อครับ ไปละ ตอนนี้ครับแวะมากินกาแฟนิดนึงนะครับ เพราะว่าแน่นอนมาเที่ยวหัวหินหรือว่าปราณบุรี ผมอยากให้เพื่อนๆที่เป็น biker มาร้านนี้กันนะครับ ร้านของน้องบอลนะครับรันนาวา search ดูได้เลยนะครับ ร้านรันนาวา ก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักมากนะครับ กับร้านนี้ใครที่เป็นสายมอเตอร์ไซค์นะครับ น่าจะชอบแน่นอนรวมถึงอาหารที่นี่อร่อยนะครับ ผมเคยมาทานหลายครั้งแล้ว ก็เดี๋ยวลองไปดูแล้วกันนะครับว่าบรรยากาศที่นี่จะเป็นอย่างไรไปชมกันต่อเลยครับ เอาล่ะไปกันต่อแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจากที่รันนาวานะครับ เพื่อที่จะไปสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่เขาบอกว่าสวยนะครับ ก็คือบึงบัว ซึ่งผมเองยังไม่เคยไปนะครับ บึงบัวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูแล้วกันนะครับ ไปละ ตอนนี้เรามาถึงสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งจริงๆไม่เคยมานะครับก็เป็นสถานที่ที่สวยดีนะครับเขาบอกว่าเวลาตอนเย็นเนี่ยจะมีพระอาทิตย์ตกสวยๆเลยแล้วก็ช่วงที่เป็นหน้าที่มีบัวเนี่ยก็จะสวยมากนะครับตรงนี้เรียกว่าศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่อยากให้เพื่อนๆได้มากันโดยเฉพาะจริงๆแล้วก็จะมีเรือนะครับเป็นเรือนี่ฮะเรือ ให้เราไป ทัศนาจรนะครับกับบริเวณรอบๆของสถานที่ธรรมชาติแบบนี้ตรงนี้ก็คือขึ้นตรงกับกรมอุทยานแห่งชาตินะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านหัวหน้านะครับที่เปิดให้พวกเราได้มา จอดรถสวยๆแล้วก็ถ่ายบินโดรนเผื่อว่าใครๆอยากจะมาเที่ยวที่นี่ก็มาได้นะครับเสียค่าใช้จ่ายนิดเดียวครับประมาณ40 บาทต่อคนเท่านั้นเองนะครับเอาเป็นว่าอยากมาก็มาได้เลยครับตรงนี้เราเรียกว่าบึงบัวนะครับผม มาเจ้าถิ่นมาเต็มเลยเต็มถนนเลย เจอกันกลางถนนเลยเจ้าถิ่น โอ้ทะเลแล้ว และตอนนี้ก็ถึงแล้วครับโรงแรมปัตตาเวียครับที่อยู่ด้านหน้าของตาลสามต้นเลยนะครับนี่ฮะโรงแรม สวยๆเลย แล้วก็ที่เราอาจจะต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือตาลสามต้นครับอยู่นู่น ตอนนี้ถึงแล้วนะครับโรงแรมปัตตาเวียก็เป็นที่พักที่เคยมานอนแล้วก็คราวนี้ทาง Motorwork ให้พวกเรามานอนกันที่นี่นะครับเป็นโรงแรมที่สวยนะครับแล้วก็อยู่ที่บริเวณด้านหน้าของตาลสามต้นเลยนะฮะใครที่แบบว่าอยากจะมาเที่ยวก็แนะนำมานอนโรงแรมนี้ได้นะครับเพราะว่าก็เป็นโรงแรมที่ใหญ่แล้วก็มีสระว่ายน้ำสวยๆเลยนะครับก็เดี๋ยวให้ดูภายในด้วยว่าภายในเป็นอย่างไรนะครับกับโรงแรมปัตตาเวียครับผม ตอนนี้ก็มาเตรียมตัวนะครับสำหรับการรับประทานอาหารนี่ตักมาแล้วเรียบร้อยนะครับมอเตอร์เวิร์คเขาจัดให้นะฮะเพื่อนๆก็ตักกันเต็มเลยนะครับนี่ ซึ่งก็เป็นอาหารแนวบุฟเฟ่ครับตักกันตามสบายนะครับใครที่เป็นลูกค้าของมอเตอร์เวิร์คก็มีสิทธิ์ที่จะมาอย่างนี้ได้นะครับก็ถือว่าแจ๋วมากเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวทานข้าวกันแล้วกันเนาะ
ไปก็ติดตาม
อ้าววันนี้วันที่2ครับเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้ก็ปาร์ตี้กันแบบว่าสุดสวิงลิงโก้นะครับซึ่งในขณะนี้ครับรถก็มีการเตรียมความพร้อมกันนะครับทุกคันก็ปกติดีไม่มีปัญหานะครับกับ Forza แล้วก็ AD 350 เส้นทางต่อไปครับหลังจากที่เราอยู่ที่ปราณบุรีเราจะเดินทางกันไปรับประทานอาหารกันนะครับน่าจะเป็นที่หัวหินครับผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็เอาเป็นว่าใครที่บอกว่ามาเที่ยวปราณก็อย่าลืมนะครับมาที่ตาลสามต้นแล้วก็ขี่รถเล่นๆชิลๆกันได้นะครับบอกเลยว่าฟินมากๆโดยเฉพาะช่วงเวลาเย็นๆดูพระอาทิตย์ตกนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเดินทางต่อแล้วครับไปละบ๊ายบาย อ่ะนี่ครับมาที่หนึ่งศาลเจ้าแม่ทับทิมทอง นี่ก็ต้องบอกว่าเคยมาแล้วนะครับ แต่อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันอีกเพราะว่าวิวสวยมากครับตรงนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าศาลเจ้าแม่ทับทิมทองเผื่อว่าใครไม่ได้ดูคลิปเก่าๆมันจะสวยจริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ
ดูกันก่อนว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ นี่ก็บรรดาเด็กแก๊งนะครับ ซึ่งแน่นอน แต่ละคนไม่เคยมาแน่ๆ เดี๋ยวมันจะมีไฮไลท์ที่แบบว่าเด็ดเพียงแต่ว่าต้องเดินนิดนึง
ต้องเหนื่อยกันนิดนึง
ต้องเหนื่อยกันนิดนึง
ออกแรงกันหน่อย
ออกแรงหน่อย เรียกว่า burn แคลอรี่กันหน่อย ไปเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่า นอกจากตัวศาลเจ้าแม่ทับทิมทองที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยยังมีอะไรที่ทำให้พวกเรานั้นน่าจะต้องบอกว่าว้าวไปเลยไป จุดนี้ก็เป็นจุดที่อย่างที่บอกนะครับไฮไลท์ เดินกันมาแบบนี้นะฮะมุมสวยๆวิวสวยๆเลยครับที่อยากให้เพื่อนๆมากันนะครับ วันนี้ลมไม่มีเลยครับฉะนั้น น่าจะมีการเก็บภาพจากโดรนได้แบบเต็มๆนะครับเผื่อว่าใคร ดูคลิปนี้เสร็จนะครับปราณบุรีมีที่เที่ยวมากกว่าที่คุณคิดนะฮะกับมุมนี้เลยมุมที่ต้องเรียกว่าเป็นมุม secret นะครับ ตรงนี้ก็คือปากน้ำปราณนะครับที่จะมีเรือให้ล่องรอบๆนะครับบริเวณปากน้ำปราณใช้เวลาล่องประมาณสัก45 นาทีครับค่าใช้จ่ายก็ถ้าจะไม่ผิดที่เคยมานั่งก็ประมาณลำละ500 บาทครับเหมาสวยครับแล้วก็อากาศดีเป็นธรรมชาติล้วนๆเป็นน้ำกร่อยปากกงกลางนะครับสำหรับบริเวณนี้ใครที่อยากมาก็มาได้นะครับศาลเจ้าแม่ทับทิมทอง เป็นร้านอาหารทะเลนะครับอาหารทะเลแน่นอนนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าครัวป้าเฉลียวฉลวยเฉลยนี่คืออะไรยังไง คนนำน่าจะนำเพื่อที่จะให้วิ่งเลียบชายทะเลนะครับน่าจะเลี้ยวเข้าทางนี้ครับเป็นทางวิ่งเลียบชายทะเล สรุปไม่ใช่คาดเดาผิดไม่ได้ไปเลียบชายทะเลเพราะเมื่อกี้นี้มันก็คือถนนเลียบชายทะเลแต่มันมองไม่เห็นทะเลไง จริงๆคือเขาให้แวะที่ปึกเตียนเพื่อที่จะมาดูชายหาดปึกเตียนนะครับแค่นั้นเองนะฮะ โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูหน่อยละกันเพราะว่าจริงๆบริเวณโซนนี้ก็ไม่เคยมาเหมือนกันมาดูกันหน่อยเด้บริเวณนี้มันจะเป็นอย่างไร นี่ไง มีอะไรนะ พระอภัยมณีกับนางเงือกนู่นผีเสื้อสมุทรเนาะไม่ใช่นางเงือก ผีเสื้อสมุทรนะฮะอยู่นู่นนะ เที่ยวชะอำเพชรบุรีปึกเตียนไม่เคยรู้เลยว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับจริงๆบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่เขามีร้านอาหารนั่ง ชิลๆประมาณนี้ แต่ว่า หลักๆก็คือ ไม่มีใครมาเล่นน้ำนะครับเพราะว่า จริงๆมันก็เล่นได้นะน้ำมันก็ใสอยู่นะ เอาเป็นว่าใครมาปึกเตียนก็ลองแวะๆมาแล้วกัน พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรครับผมนู่น โอเคไปเดี๋ยวไปต่อละ อ่ะไปกันต่อครับผม ต่อไปจะไปที่หาดอะไรสักหาดหนึ่งซึ่ง ต้องขออนุญาตเข้าก่อนนะครับก็เดี๋ยวเอาไปว่าเดี๋ยวไปหาดต่อไปแล้วกันไม่รู้เหมือนกันว่าหาดชื่ออะไร ไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ถึงแล้ว แล้วก็ติดเรียบร้อยเพราะว่าตรงนี้เป็นทรายยุบ <laughs> เดี๋ยวอาจจะต้องมีเข็นเนี่ยฮะ จะเป็นพื้นทรายยุบแบบนี้นะฮะหาดช้างเผือกนี่ ซีมี หาดช้างเผือกเดี๋ยวมาดูกันว่าหาดช้างเผือกจะช้างเผือกหรือเปล่าแต่เนี่ยมีช้างแต่ยังไม่เผือกนี่ช้างเผือก และตอนนี้ครับก็ถึงสถานที่สุดท้ายแล้วนะครับก็คือที่บางตะบูนนะครับกับ สะพานข้ามแม่น้ำซึ่งแน่นอนเมื่อก่อนนี้มันค่อนข้างที่จะสวยมีอะไรนะมีเรือร้านอาหารด้วยแต่ตอนนี้คือเจ๊งหมดเลยนะครับก็น่าจะมีการบูรณะซ่อมแซมกันไปแต่ลิงยังมีนะฮะยังมีลิงอยู่แต่ท่าทางจะดุเพราะว่าลิงน่าจะอดหิวอดอาหารกันอยู่ก็เอาเป็นว่าทริปนี้นะครับเป็นทริปเล็กๆประมาณ20คัน ประมาณนั้นแหละนะครับแต่ว่าสนุกมากนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆชาว Forza 350 แล้วก็ ADV 350 ทุกคนด้วยรวมถึงขอบคุณสำหรับบริษัท Motorwork ด้วยนะครับที่เชื้อเชิญผมมาเดินทางคราวนี้กับเส้นทางกรุงเทพปราณบุรีนะครับก็เอาไปว่าใครที่อยากจะมาเที่ยวปราณยังมีที่เที่ยวอีกเยอะครับไม่ได้มีแค่ชายทะเลนะครับแต่ว่ามีสถานที่ดูสวยๆซึ่งวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูกันแล้วนะครับใครอยากจะมาก็ตามรอยมาแล้วกันนะครับโอกาสหน้าครับเราคงจะได้มีโอกาสขี่รถกันอีกนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
สถานที่ดีครับรถเยอะขับมันมากครับทริปนี้ พาไปแวะหลายจุดเลยอาหารก็อร่อยครับ
ทีมงานน้องๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอะไรเนี่ย น่ารักทุกคนเลยแล้วก็ทางมอเตอร์เวิร์กดูแลเราเป็นอย่างดีครับผม
ก็รู้สึกสนุกสนานก็ได้เจอเพื่อนฝูงที่น่ารักนะคะ
ได้รู้จัก
กับเพื่อนใหม่
เพื่อนใหม่ๆด้วยน้องๆหน้าใหม่ๆด้วย
ต้องขอบคุณ Motorwork แล้วกันนะครับก็คือเขาค่อนข้างที่จะดูแล support คนที่มาทริปด้วยกันเนี่ยคือค่อนข้างดีมากๆเลยครับส่วนเรื่องอาหารก็สุดยอดมากๆเลยครับก็ไว้เจอกันทริปหน้านะครับ
ดีใจที่ได้ขี่รถเที่ยวกับพี่จอนนะครับ สนุกมากๆครับ
ขอบคุณ Motorwork มาก
แล้วก็ทีมงานของพี่จอนด้วยที่คอยนำทางหรือว่าอะไรที่คอยชี้แนะทุกอย่างมีความสุขมากครับ
ถ้ามีโอกาสเนี่ยทริปหน้ามาร่วมอีกแน่นอนครับ
ขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยที่มาร่วมทริปกับ Motorwork แล้วก็หวังว่าครั้งหน้าครั้งต่อๆไปมาสนุกด้วยกันอีก
แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามเพจ Motorwork ทุกช่องทางนะคะ ทั้ง Facebook MOTORWORK ขอบคุณมากๆค่ะ